Ui, Florentino, một tình huống mà có lẽ Flo sẽ làm quá nhiều điều, những tình huống bông bung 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 quá ghê gớm. Và đây là Florentino. Và có lẽ người chơi này có lẽ sẽ có người yêu thôi. Đánh quá ghê, những tình huống bông hoa bông bùng phải nói là đúng có một bút bẩn. Và cái đà đó là năm không bốn với Flo. Flo đang múa quá nhức nách. Phải nói là Flo võ công quá cao cường. Florentino ui, một cái tình huống múa phải nói là cực gắt.
โอ๊ตเลอร์กิจกรรมใหม่มันมาอีกละงบน้อยมีสามร้อยเอง
อยากได้เยอะใช่ปะ
เออ
ขอแนะนำเป็นเว็บนี้วูคองโซเป็นเว็บสุ่มคูปองและ skin ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินเปล่าๆและไม่ได้รางวัลเพราะมีของรางวัลทุกช่องเอาใจสายสะสม skin มีทั้ง Legend และ Ultimate สุ่มแล้วจะมีรหัส Garena ขึ้นมาเลยนะครับและพิเศษเปิดฉลองเว็บใหม่เติมสามร้อยบาทได้หกร้อยเครดิตที่วูคองโซนที่นี่ที่เดียว
โหคุ้มจัด
ใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านหน้านะครับฝากช่องโอ๊ตเลอร์ด้วยครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอนเล่ทำ YouTube นะครับผมอย่างที่เห็นไปนะครับผมว่าผมเนี่ยเพิ่งแลกเหรียญแลก skin ของ Florentino มานั่นเองนะครับทุกคนก็มันแจก skin ใหม่นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันแจกมาเนี่ยเราเนี่ยจะรำพลิ้วขึ้นบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับผมแต่ว่ามาอยู่ในมือผมเนี่ยก็ต้องรำพลิ้วอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเลือกกันเลยนะครับผมว่าผมเนี่ยจะเอามีอะไร skin อะไรให้เลือกบ้างนะ ก็ไปดูกันในที่คลังเลยนะครับผม นี่เลยครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมก็มีแอนดอร์เทนแล้วก็คิกซี่นะครับมีฟอร์เรนด้วยนะครับทุกคนที่แจกมาใหม่นะครับผมพลาดไม่ได้นะครับทุกคนใครที่จะ หาไปรับเนี่ยก็ไป รับที่ช่องกิจกรรมได้เลยนะครับผมแลกเหรียญนะครับผม login เท่านั้นเองนะครับผมไม่เสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ login แล้วก็แลกเป็นเหรียญนะครับผมแล้วก็มาเลือกเป็นกล่องนะครับผมแล้วก็เลือก skin ได้เลยนะครับผมก็ไปชมกันเลยนะครับ โอ้ยตื่นเต้นคือแบบว่านานๆทีจะแจก skin เท่ๆนะครับทุกคนก็สวยอยู่นะผมว่านะผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะโชว์เท่แบบล้ำสุดๆแบบดีใจอ่ะได้ skin ใหม่นะครับ <laughs> ขอเวลสี่ก่อนละกัน ผมก็ขอเวลสี่ก่อนนะครับผมแท็กกลางไปเลยนะครับอ้าวมีตัวหลุดมาปั๊บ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 เฮ้ยโอ้โห flicker โยกด้วยโอเคไม่เป็นไรนะครับผมผมเข้า blue นะไม่รู้เขาฟาร์มเสร็จนี่ไง flicker ปั๊บเฮ้ยไม่ถึง เก็บโอเค เฮ้ยเขาหลบผมไม่ได้ครับ ปั๊บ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 โอเคเดี๋ยวได้ first blood นะครับผมเอ้ยไม่ได้ first ดิผม เขามีคนฆ่าไปแล้วนะครับผม เฮ้ยมันมันลำดีขึ้นนะมันเหมือน มันคล้ายๆเชอร์กับ skin อ่า skin แดงนะครับผมใครที่ไม่รู้ skin แดงคืออะไรนะ skin เกย์ครับทุกคน <laughs> ที่มันนุ่งนุ่งแดงอะครับที่เขาแบบว่ามันเป็นแบบเหมือนนุ่งผ้าคือคล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้ดูแบบชายชาตรีมากกว่านะครับ <laughs> บวกกับเสียงภาษาไทยด้วยนะครับ คือตั้งแต่ เกม อาร์ วี แบบเอาเสียงภาษาไทยเข้ามานะคือแบบว่าฟอเรนลูกรักเราเนี่ยก็เสียงเหมือนชายชาตรีมากขึ้นนะครับ <laughs> เสียงมันแบบว่า ชายแท้ชายไม่แท้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ เสียงคือแบบว่าเสียงเหมือนสุภาพบุรุษเกินไปอะนะครับ เฮ้ย โอ้ยโดน shutdown นึกว่าจะไม่รู้มันรู้นี่หว่า คือพูดถึงว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนไหมก็ไม่เปลี่ยนนะครับผม แต่ว่ารูปร่างโมเดลเนี้ยก็แบบว่าดูดีจาก skin original มากกว่านะครับผม ผมชอบตรงที่ดาบนะ มันเปลี่ยนดาบใหม่ด้วยนะครับผม ก็สกง skill สีอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมทุกคน ก็ถ้าใครอยากรำสวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปซื้อโปรได้ที่ โอ๊ตเลอร์ช็อป นะครับ <laughs> หยอกนะครับผม ผมเปิดแค่ปั๊ม rank นะครับทุกคน อุ้ยกับตาย โหมันหลุดมันหลุดไปมันหลุดไปดาบผมมาดีนะครับผม warp กลับดีกว่านะครับ เออใช่ครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยผู้ติดตามผมเดินทางมาถู หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม ห้าสิบ คนแล้วนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปแนวการเล่นฟอร์เรนของผมเนี่ย ผมก็จะพยายามอัพ มาเร็วๆ เยอะๆ มากๆขึ้นนะครับผมดูให้อิ่มๆจุกๆไปเลยนะครับผม
ฟาร์มเพื่อ
ก็เดี๋ยวจะสอนเทคนิคแนวแนวทางการเล่นอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครอยากติดต่อกับพี่หมีภูก็ทักไปหาพี่หมีภูได้เลยนะครับผมภูริศภูภูนะภูริศอยู่ตระกูลนะครับ
เหี้ยเนี่ย ไหวปะวะ รัดแม่ควาย
เออน่าจะใช่ครับ
รัดแม่มึงควาย
<laughs> ก็ เดี๋ยวเนี่ยผมเนี่ยจะจะอัพคลิปเป็นช่วงๆนะครับผมที่เล่นกับพี่แกนะครับ
เด็กเหี้ยเด็กเป็ด
ก็นานๆทีได้เล่นกันกันทีนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเขาเล่นฟอร์เรนเนี่ยก็
แย่งฟาร์มแม่มึงไอ้เหี้ย
จะบอกให้เขาเล่นฟอร์เรนแล้วผมก็จะเกาะเอย่าไปดูการเดินเกมของเขานะครับผมถ้าใครอยากดูการรำของเขานะ ใครที่ไม่มีโอกาสที่ได้แบบไปเล่นกับเขานะครับผมก็ดูช่องนี้ไว้ได้เลยนะ พูดถึงว่าผมสนิทกับเขาไหมก็ไม่ค่อยสนิทนะครับทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยมีเพื่อนของแฟนเขาอยู่นะครับ ก็เวลาผมได้เล่นกับแฟนเขาก็จะได้ เล่นกับหมีภูด้วยนะครับทุกคน ก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนถ้าได้เล่นด้วยกันนี่ก็จะแจ้งนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์หนึ่งหนึ่งกับแกด้วยนะก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ ขอบูละกันจะให้หรือเปล่านะ
ไอ้เหี้ยมันแย่งฟาร์มอ่ะ
ขอนะครับขอนะครับ โบ๊ะ
มึงแย่งฟาร์มอ่ะพ่อมึงนะ
<laughs> ด่าแน่เลย นั่นไง
ไอ้เหี้ยนี่
โดนด่าแล้ว
มึงโง่ไอ้ควาย
โอ้โหโดนด่าแรงมาก
แม่เย็ดสัตว์คอยกูได้แล้วมึง
แรงเกินไปอ่ะ เกินปุยมุยเฮ้ยฟิกเกอร์ดอกปับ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 โอเคเอาให้ลาดอ่ะ
ควาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเหี้ยอะไรควายควายโง่โง่ อู้
ลาดอ่ะโหดูดิคนเรา เขาลาผมมาครับ
นี่ไงว่ามูลาพี่เห็นอะไรเปล่า จับ อะไรจะไป
ลุยเลยนะเสียงเหมือนกันไหม ลำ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 เป้งโอเค เก็บจ็อบ
นะเรา
คือจะลุคือจะอวยว่าผมลำโหดเกินนี่ก็ไม่ได้นะครับทุกคนก็
ตาย โอ้แบก
<laughs> ลำกับไก่ครับ <laughs> สร้างไอดีไก่มาลำกับคนอื่นนะครับผมทุกคนก็บอกทุกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับผมลำเพื่อคอนเทนต์และไฮไลท์เท่านั้นนะ พอดีว่าอยู่ rank หลักเนี่ยไม่ค่อยจะมีสังคมเล่นกับคนอื่นเท่าไหร่นะครับผมหมายถึงกับว่าถ้ามองโดยรวมนะครับผมการทำคลิปเนี่ยมาเล่นกับ rank ต่ำๆเนี่ยครับผมอย่างเช่นคนเนี้ย ก็เป็นคอนเทนต์ให้เราทำคลิปได้แล้วนะอย่างเช่นแพนด้าคนเนี้ยนะครับผม พอไปอยู่ rank สูงๆอย่างเช่นห้าสิบดาวขึ้นเนี่ย Supreme อย่างเงี้ยครับผมกอเลียสอย่างเงี้ยครับ ก็จะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตั้งใจเล่นมากกว่าแล้วก็ จะมีสังคมคนละแบบนะครับผมคือแบบว่าต่างคนต่างเล่นนะครับผมทุกคนไม่ได้เหมือน rank พวกแพลตินัม rank Gold อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างนี้เนี่ยเขาก็แบบว่ากล้าคุยกล้าเล่นกันนะ กล้าคุยกล้าพูดกันนะครับผมก็ rank หลักเราเนี่ยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้มีสังคมกันนะครับผมส่วนใหญ่ต่างคนต่างเล่นกันมากกว่านะครับอันนี้ความคิดผมนะครับผมก็ใครคิดเหมือนกับผมนี่ก็เม้นต์มาได้เลยนะ เพราะคิดผมก็คิดเหมือนกันนะผมว่าแรงสูงเนี่ยไม่ค่อยจะมีสังคมกันเท่าไหร่นะครับ เหมือนต่างคนต่างเล่นมากกว่าเล่นเพื่อเอาชนะนะครับประมาณนี้นะ
ควายควายกูได้ควาย โอ้ยแบบควาย มันก็ได้แค่แย่งแหละไอเด็กเหี้ยเนี่ยเด็กเปรย์พ่อแม่ไปสั่งสอนพ่อแม่มึงตายไอ้เด็กเหี้ย
โอ้โหด่าเป็นชุด มันมาเป็นชุดเลยอ่ะโอ้โห
มึงเปิดไมค์มาที่ตายเหี้ย
บัฟฟ้าหายเท่ากับบ้านผมหายอ่ะมันด่าอย่างเงี้ย หายทั้งครอบครัวเลยมั้งผมอ่ะ เกินไป
หืมเหี้ยมันใส่อยู่ใกล้ๆกูจะไปให้หน้าแหกเลย
ด่าแรงเกิน เดี๋ยวกูเสิร์ฟ นี่เดี๋ยวกูเสิร์ฟปั๊บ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 ลำในป้อมเป็นไงล่ะมหาเทพลำในป้อมปั๊บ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 ลูกศิษย์มหาเทพลำสังหารปั๊บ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 โอเคเก็บสองเก็บสามหรือเปล่าเก็บสามโอ้โหป้อมล็อกโอ้คลิปหมดนะครับผมเพื่อนไม่ตามไม่
จะไปพ่อ
เอาเซฟิตมาฟาร์มเหรอเพื่อนอุ้ยเลือดเหลือน้อยแต่ผมร้อยเปอร์เซ็นต์ผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมผมร้อยเปอร์เซ็นต์เป้งนี่ไงตายไปดี
ไม่เห็นครับ
อะไรแพนด้าผมได้นะครับผมได้นะผมได้คิวนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ลำปับปับผมให้สองหนึ่งเลย
ไม่รู้เอาไว้นะ
ให้สองโอ้ยดอกว่าว ทีเดียวโอ้โหโดนล้านหมดเลยอ่ะ
กูได้เว้ย
โอ้โหดีใจดีใจดูคนดีใจครับผม
โอ้ย
เขาดีใจนะ
วาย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 
เขาดีใจอ่ะ ก็ดีใจด้วยนะครับผมที่ได้ค่านะครับตอนนี้ผมก็ได้ไปสิบสองตัวนะครับผม <laughs> ถึงตายเยอะแต่ได้ไปสิบสองตัวนี้ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรอยู่แล้วอ่ะ และเกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นการเล่น skin ใหม่ที่แบบว่า
บอลเล่นหน้าหี
<laughs> ดักทุลักทุเลมากๆนะครับทุกคนก็ทั้งตายแล้วก็โดนเพื่อนด่านะครับผมโดนแย่ง buff ตาเดียวนี่โดนด่าทั้งเกมเลยนะก็เป็นฝ่ายผมที่ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับผมทุกคนก็ก็แปลกอะครับอืมถ้าผมเป็นคนแบกอะทำไมหรอ ก็ถึงจะไม่ตายแต่ว่าถึงถึงว่าจะตายแต่ก็แบบ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเชื่อเด็ดยังไง
ผมแบกอะ ก็มาดูกันครับผมว่าผมทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับผมเล่นเซต item ของลำสังหารเลยนะถ้าใครหาเซต item ไม่เจอก็ search ไปหาตรงสมรภูมินะครับผม ก็จะมีชื่อลำสังหารอยู่นะ เลขของ top หนึ่งนี่ต้องใช้โปรนะครับผม โหคนนี้ปักแซบเกินไอดีวินไก่นี่ว่า เกินไปอ่ะด่ายับเลย report เลยนะครับผมถ้าใครเจอนะ แต่ผมไม่อ่ะเจอบ่อยแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะมาทำคลิปอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีสวัสดีครับ